ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
มันเป็นอีกวันหนึ่งที่เขาไม่ต้องตื่นเช้ามากนัก เขาไม่ได้ไปฝึกฝนในตอนเช้าเพียงแต่ชื่นชมเรือนร่างอันงดงาม ราวกับว่านี่คือฝิ่นที่มอมเมาจิตใจของเขา ชายหนุ่มหลายหลายคนได้ลุ่มหลงไปกับความงดงามของหญิงสาวรวมถึงชิงสุยด้วยเช่นกัน ด้วยความย้ายวนเช่นนี้เขาแทบจะไม่อาจควบคุมตนเองได้ เมื่อมองไปยังหญิงสาวที่โอบกอดเขาอย่างแนบแน่นชิงสุยก็รู้สึกมีความสุขยิ่งนัก เขาไม่เคยคิดว่านางจะเป็นแบบนี้เช่นกัน เมื่อเขาได้พบกับนางครั้งแรกเขาก็ไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ได้ ชิงสุยไม่ทราบว่าเขามีกายาเก้าอย่างแต่เขารู้ว่าความต้องการทางเพศของตนเองนั้นมากยิ่งนัก ตราบใดที่เขาได้สัมผัสเพียงผิวหนังของหญิงสาวผู้งดงามส่วนนั้นของเขาก็จะตั้งขึ้นราวกับหอกยาว เขาไม่ได้พักมาตลอดทั้งคืนและทำกับนางอย่างช้าช้าพูดคุยกับนาง บางครั้งก็พูดเรื่องที่ไร้ยางอายจนทำให้นางต้องรู้สึกเขินอายอย่างยิ่ง ชิงสุยชอบที่จะได้เห็นรูปลักษณ์อันงดงามของนางและความเขินอายที่ยังได้แสดงออกมา มันส่งผลไปถึงจิตวิญญาณของเขาโดยเฉพาะเมื่อเขาได้โอบกอดหญิงสาวที่งดงามเช่นนี้ แม้ว่าหายตงชิงจะเป็นผู้ฝึกตนนางก็ยังคงรู้สึกอ่อนเพลียและเหนื่อยล้าพวกเขาหยุดพักกันประมาณหนึ่งก้านธูปหรือมากกว่านั้น แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็กอดกันอย่างแนบแน่นและเริ่มต้นกันอีกครั้ง อาจจะเป็นเพราะชิงสุยกำลังจะจากไปในเร็วๆนี้และรู้ว่าเขาต้องจากไปเป็นเวลานาน หายตงชิงจึงเป็นฝ่ายรุกเข้ามาหาเขาเสียเอง นางยังคงกอดชิงสุยขณะที่ยังคงพูดคุยกับเขาต่อไปเรื่อยๆนางต้องการเข้าไปอยู่ในทั้งร่างกายและจิตวิญญาณของเขา ตอนนี้เริ่มเช้าแล้วหากเรายังไม่ตื่นขึ้นอาจมีคนมาเรียกพวกเราให้ไปทานอาหารเช้าได้ ชิงสุยขยับตัวเล็กน้อยและกล่าวด้วยรอยยิ้ม แต่พวกเขายังคงโอบกอดกันอย่างแนบแน่น ขอข้ากอดเจ้าให้นานขึ้นอีกหน่อย ข้ากลัวว่าเจ้าจะจากไปวันนี้เลย หายตงชิงซุกตัวอยู่ในอ้อมแขนของชิงสุย อย่าขยับ หากเจ้ายังขยับตัวอีกข้าคงอดใจไม่ไหว ชิงสุยกอดนางอย่างแนบแน่นเขารู้สึกราวกับว่าไฟแห่งราคะกำลังเผาผลาญอยู่ภายในร่างกายของเขา ทำมันกับข้าอีกสักครั้ง เจ้าไม่ต้องยั้งมือเลย น้ำเสียงของหายตงชิงนั้นนุ่มนวลอย่างยิ่งชิงสุยไม่อาจทนได้อีกต่อไปเขาพลิกตัวและดึงให้นางลงมาอยู่ด้านล่าง ใบหน้าและรูปร่างอันงดงามของนางนั้นปรากฏขึ้นต่อหน้าชิงสุยอย่างชัดเจน ชิงสุยและหายตงชิงทานอาหารเช้ากันสองต่อสองโดยไม่มีใครมารบกวนพวกเขา พวกเขาเพียงนำอาหารมาให้ชิงสุยและหายตงชิงเท่านั้น หลังจากอาหารเช้าตอนที่ชิงสุยและไหตงชิงเดินออกมายังลานฝึกฝนพวกเขาเห็นเหล่าชายหนุ่มจากตระกูลไหยืนอยู่ที่นั่นกำลังรอคอยพวกเขาเมื่อเขาเห็นว่าพวกเขามาที่นี่เขาก็ยืนตรงและกล่าวทันทีท่านประมุข ท่านชิง มีอะไรงั้นหรือ ไหตงชิงกล่าวเบาๆ ท่านประมุขตระกูลเจิ้งมาที่นี่ ชายหนุ่มกล่าวอย่างรวดเร็วชิงสุยไม่ได้แสดงท่าทีใดๆออกมาแต่ไหตงชิงประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อคิดว่าเขามาที่นี่จริงๆหากพวกเขามาอย่างเงียบๆและไม่ได้สร้างปัญหาใดก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่แต่อย่างใด เป็นไปได้หรือไม่ว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อขอโทษจริงๆชิงสุยได้บอกให้ประมุขของตระกูลเจิ้งมาที่นี่เพื่อขอโทษ ความตั้งใจของเขาชัดเจนยิ่งนัก แต่เขาไม่รู้ว่าเหล่าผู้อาวุโสได้โน้มน้าวประมุขของตระกูลนั้นเช่นไร เมื่อชิงสุยเดินไปยังด้านหน้าของลานฝึกฝน เขาก็เห็นชายวัยกลางคนที่หล่อเหลาและสง่างาม แต่เขาไม่ได้ดูเยาว์วัยเขานั้นเหมือนชางหายในด้านการแต่งตัวที่คล้ายคลึงกันและนั่นทำให้ชิงสุยตกตะลึงเล็กน้อย เขามีกลิ่นอายของความเป็นผู้นำและยังมีความสง่างามของความเป็นขุนนาง แต่ทุกๆอย่างของเขาเป็นสิ่งที่ชิงสุยเกลียดอย่างยิ่ง ทุกๆคนที่กำเนิดขึ้นมาและใช้ชีวิตท่ามกลางสภาพแวดล้อมเดียวกันย่อมมีนิสัยใจคอที่เหมือนเหมือนกัน ยิ่งไปกว่านั้นชิงสุยไม่ได้มีความประทับใจใดๆต่อพวกเขา เขาไม่ชอบคนพวกนี้ที่เพียบพร้อมมาตั้งแต่กำเนิด เพราะความสง่างามและความรู้สึกของชนชั้นสูงเช่นนี้ทำให้คนอื่นๆรู้สึกอึดอัดมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ในตอนนี้หายตงหญิงก็เดินมาพร้อมกับเขาทั้งสองฝ่ายต่างยิ้มให้กันไม่มีผู้ใดเผยเจตนาร้ายใดๆออกมา และในตอนนี้ดูเหมือนว่าตระกูลเจิ้งจะส่งคนมาเพียงผู้เดียวเท่านั้น เมื่อชิงสุยและหายตงชิงปรากฏตัวขึ้นชายผู้นั้นก็รู้สึกได้และเมื่อเขาประกายของความดุดันในดวงตาของชิงสุย เขาก็มองกลับไปยังชิงสุยโดยไม่ได้หลีกหนีใดๆทั้งสิ้น เมื่อชิงสุยสบสายตากับเขาเขาไม่ได้เปลี่ยนสีหน้าของเขาหรือหยุดเดินแต่อย่างใด เขาค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เป็นความจริงที่ว่าชายผู้นี้แข็งแกร่งยิ่งกว่าเหล่าผู้อาวุโสและชิงสุยก็เชื่อว่าเขาเป็นประมุขของตระกูลเจิ้งเพราะคนผู้นี้แม้อายุจะไม่ได้มากนักแต่ก็มีความแข็งแกร่งเกินกว่าหนึ่งร้อยดารา แน่นอนว่าคนที่จะเป็นประมุขของตระกูลได้ย่อมไม่ใช่คนธรรมดาในมหาทวีปธรรมไตรอาณาจักรที่แตกต่างกันย่อมมีความสามารถที่แตกต่างกันไป ผู้ฝึกตนระดับพลังปราณนักบุญพิโรธบางคนในบางอาณาจักรก็อาจจะสามารถใช้ชีวิตอย่างสุขสบายได้แต่แม้ว่าบางคนจะมีความแข็งแกร่งที่เกินกว่าหนึ่งร้อยดาราก็อาจจะตายได้หากไม่ระวังตัวมากพอนี่ย่อมเป็นคุณชายชิง ชายผู้นั้นมองมายังชิงสุยด้วยสีหน้าที่ดุดันแต่ก็ยังคงยิ้มแต่สำหรับหายตงชิงเขาเพียงยิ้มให้แต่ก็ไม่ได้ทักทายนางสำหรับประมุขตระกูลจึงเขาไม่ได้สนใจตระกูลอย่างตระกูลหาย หากไม่มีเรื่องเช่นนั้นเกิดขึ้นพวกเขาก็อาจจะไม่ได้พบกันเลยแต่กระนั้นเขาต้องลดศักดิ์ศรีลงมาเพื่อมาขอโทษในเรื่องนี้แม้ว่าเขาจะเตรียมใจมาแล้วแต่ก็ยังคงรู้สึกแย่อยู่ดีท่านคือประมุขตระกูลจึงงั้นหรือ ชิงสุยถามอย่างใจเย็นข้ามีนามว่าเจิ้งตงซวนประมุขตระกูลเจิ้งแห่งอาณาจักรตงไห่ชายผู้นั้นกล่าวอย่างจริงจัง ฮ่าฮ่าท่านคิดว่าตระกูลเจิ้งของท่านแห่งอาณาจักรตงไห่แข็งแกร่งเพียงใดงั้นหรือ ท่านคิดว่าท่านมาทำอะไรที่นี่งั้นหรือวันนี้ชิงสุยมองไปยังเจิ้งตงซวนและค่อยๆแผ่พลังวิญญาณของเขาออกไปช้าๆเจิ้งตงซวนรู้สึกกดดันอย่างมากจากชายหนุ่มผู้นี้ เขาพยายามที่จะตอบโต้กลับไปโดยไม่เปลี่ยนแปลงสีหน้าใดๆแต่ความรู้สึกกดดันที่เขาได้รับนั้นก็มากขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้เขารู้แล้วว่าชายหนุ่มผู้นี้แข็งแกร่งอย่างยิ่งและข่าวลือนั่นก็เป็นความจริง เพียงแค่พลังวิญญาณของชายหนุ่มผู้นี้เพียงอย่างเดียวก็แสดงให้เห็นว่าชายหนุ่มผู้นี้นั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าเขา ร่างกายของเจิ้งตงซวนเริ่มสั่นเล็กน้อยและและหงงาดเหงื่อก็ชุ่มไปทั่วใบหน้าของเขาราวกับเขาเพิ่งล้างหน้ามาและหยดลงไปบนพื้นเรื่อยๆชิงสุยยังคงมองไปยังชายผู้นี้จากนั้นก็ยิ้มและเพิ่มพลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นไปอีกเขาต้องการที่จะบอเด็กขยี้ความหยิ่งผยองของชายผู้นี้และทำให้เขาเข้าใจเหตุผลที่เขาต้องมาที่นี่ เจิ้งตงซวนพยายามทุกอย่างเพื่อที่จะต่อต้านพลังวิญญาณของชิงสุยหากเขาไม่อาจต่อต้านครั้งนี้ได้ย่อมเป็นความอัปยศอย่างยิ่งของเขา ความดุดันของเขาได้หายไปในตอนนี้และในตอนนี้เขาก็ไม่กล้าที่จะปะทะกับชิงสุยต่อไปอีกชิงสุยยังคงมองไปยังชายผู้นี้และหลังจากนั้นไม่นานดวงตาของเจิ้งตงซวนก็เบิกกว้างเมื่อเขามองไปยังชิงสุย มีความขมขื่นและความวิงวอนอยู่ในดวงตาของเขาเมื่อทุกๆสิ่งได้กลายเป็นเช่นนี้ชิงสุยต้องการให้ศัตรูของเขารับสภาพนี้ต่อไปอีกสักหน่อย นี่เป็นเหตุผลที่เขาไม่ได้ใช้พลังวิญญาณของเขาเพื่อทำให้ชายผู้นี้พิการไปในทันทีเรื่องบางเรื่องก็ไม่ต้องจบลงด้วยความตายเสมอไปเว้นแต่คนคนนั้นจะเป็นคนแบบที่จะสังหารทุกๆคนที่เคยปะทะด้วย หากเขาไม่ได้อยากที่จะแก้ปัญหานี้ที่ต้นเหตุเลยเขาคงไม่ทำเช่นนี้สิ่งที่เขาทำก็เพียงพอแล้วไม่ต้องสนใจว่านี่จะเป็นเพียงคนทั่วไปหรือเป็นตระกูลขุนนางทุกๆคนต่างยินยอผู้ที่แข็งแกร่งเสมอ ชิงสุยได้แสดงให้เห็นถึงพลังที่น่ากลัวของเขาและประมุขตระกูลเจิ้งก็ได้ลดความยิ่งยโสของตนเองลงนี่ก็เพียงพอที่จะอธิบายทุกอย่างก่อนหน้านี้เขาไม่เชื่อในพลังของชิงสุย ในตอนนี้เจิ้งตงซวนไม่อาจทนได้อีกต่อไปเขารู้สึกหมดหนทางและอัปยศอดสูจากความอับอายเช่นนี้เขาไม่ได้แข็งแกร่งเท่าชิงสุย แต่หากเขายอมคุกเข่าแต่แรกในวันนี้มันย่อมเป็นตราบาปไปในจิตใจของเขาตลอดและทำให้เขาไม่อาจฝึกฝนเพื่อแสวงหาความแข็งแกร่งได้อีกต่อไปในชีวิตนี้ตอนที่เขาคุกเข่าลงความกดดันอันมหาศาลก็หายไป เจิ้งตงซวนรีบเงยหน้าขึ้นและมองไปยังชิงสุยอย่างขอบคุณข้าเชื่อว่าท่านน่าจะรู้ว่าท่านควรทำเช่นในภายภาคหน้าหากเกิดอะไรขึ้นกับตระกูลหายข้าจะไปจัดการกับตระกูลเจิ้งชิงสุยยิ้มและกล่าวขึ้น ปลดปล่อยกลิ่นอายของเขาออกมาในตอนนี้กลิ่นอายของเขาไม่ได้ปลดปล่อยไปที่ใดเพียงแต่ปลดปล่อยไปรอบๆตัวของเขาเท่านั้น ซึ่งตงซวนเกือบล้มลงไปกองที่พื้นในขณะที่เขาประสานกำปั้นเข้าหากันและก้มศีรษะให้ชิงสุยด้วยความกลัวอย่างยิ่ง ข้าเชื่อว่าท่านควรรู้ว่าควรทำอะไร ชิงเอ๋อคือภรรยาของข้าและตระกูลหายคือบ้านของชิงเอ๋อ วันนี้เจ้าไปได้แล้ว ชิงสุยกล่าวอย่างใจเย็น คุณชายท่านหญิงข้าจะจากไปเดี๋ยวนี้ครั้งนี้ตระกูลเจิ้งได้ทำผิดพลาดไปและขอความเมตตาจากท่านด้วย ในภายภาคหน้าหากมีผู้ใดกล้าทำอะไรกับตระกูลหายก็ต้องข้ามศพของพวกเราไปก่อน ด้วยเหตุนี้เขาจึงก้มศีรษะลงและรีบจากไป จึงตงซวนนั้นฉลาดยิ่งนักและด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่ปล่อยโอกาสที่จะได้ประจบประแจงต่อชิงสุยและแสดงความจงรักภักดีของเขา หายตงชิงและคนอื่นๆยังไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกเช่นไร พวกเขาต่างรู้สึกได้ถึงกลิ่นไอของชิงสุยจากก่อนหน้านี้และรู้สึกว่ามันแข็งแกร่งอย่างยิ่งแต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะแข็งแกร่งเช่นนั้นได้อย่างไร พวกเขารู้เพียงว่าเจิ้งตงซวนนั้นแข็งแกร่งยิ่งนักและมีคำกล่าวว่าเขาได้เข้าสู่ขั้นแรกเริ่มระดับพลังปราณจักรพรรดิแต่เมื่อเห็นว่าเขาต้องคุกเข่าเพียงกลิ่นอายของชิงสุยพวกเขาก็ไม่รู้ว่าควรทำเช่นไร จริงๆแล้วเขาแข็งแกร่งเพียงใดกัน ไห่ตงชิงมองไปยังชิงสุยด้วยความประหลาดใจ เอาล่ะหยุดมองได้แล้วเจ้ามองข้าพอหรือยัง ชิงสุยยิ้มและพูดกับไห่ตงชิงเมื่อไห่ตงชิงเห็นรอยยิ้มของชิงสุย นางกรอกตาและหันกลับไปในยามสายก็มีรถม้าสัตว์อสูรหลายคันมาหยุดลงที่ประตูทางเข้าของตระกูลไห่ผู้คนที่เข้ามาบอกว่าพวกเขามาจากตระกูลเจิ้งและมาที่นี่เพื่อนำของขวัญมามอบให้แทนการขอโทษ ด้วยเหตุนี้ทุกๆคนในเมืองหิมะนิรันดร์ต่างรู้ว่าตระกูลเจิ้งได้ออกมาขอโทษและพวกเขาต่างรู้ว่าประมุขของตระกูลใหญ่อย่างตระกูลเจิ้งแห่งอาณาจักรตงไห่ได้ไปยังตระกูลไห่ด้วยตนเอง หากเจ้าไม่อาจที่จะแยกจากกับข้าได้เจ้าก็จากไปพร้อมข้าและให้พี่ชายของเจ้าดูแลตระกูลไห่แทนได้ชิงสุยยิ้มและกล่าวขึ้นกับไห่ตงชิงที่เมาอยากให้เขาจากไป ถ้าไม่อยากให้เจ้าจากไปแต่ข้าก็จากที่แห่งนี้ไปไม่ได้ข้าอาจจะไปหาท่านในอนาคตไห่ตงชิงกล่าวด้วยความเศร้าสามีของเจ้าแค่จากไปร่าเริงหน่อยข้าสัญญาว่าข้าจะมาหาเจ้าอีกในอนาคต ชิงสุยบีบจมูกอันงดงามของนางข้ามีความสุขอย่างยิ่งข้าคิดว่าเจ้าจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้วไห่ตงชิงยิ้มและกล่าวขึ้นตอนนี้รอยยิ้มของนางนั้นฉีกกว้างอย่างยิ่งชิงสุยขูบนางก่อนที่จะจากไป เพราะเขากำลังจะจากไปเขาควรจะเด็ดขาดให้มากขึ้นเขาไม่อยากจะเหหนความโศกเศร้าของไห่ตงชิงไห่ตงชิงยิ้มอย่างสง่างามในยามที่นางมาส่งชิงสุย หลังจากชิงสุยหายลับไปจากสายตาของนางรอยยิ้มบนใบหน้าของนางก็หายไปเช่นกัน ชิงสุยจากออกมาเหตุผลที่เขาเหลือตระกูลเจิ้งเอาไว้เพราะว่าเพราะเขาสามารถเป็นโล่ป้องกันให้แก่ตระกูลไห่ได้อย่างน้อยในตอนนี้นี้ยังคงจำเป็นสำหรับตระกูลไห่ดังนั้นชิงสุยจึงปล่อยให้พวกเขายังอยู่ต่อไป และด้วยท่าทีที่ประมุขตระกูลเจิ้งได้แสดงออกต่อเขานั้นถือว่าดียิ่งนักแม้ชิงสุยไม่ได้คิดที่จะไปยังตระกูลตี้แต่เขาไปหาท่านหญิงโม่หลังจากผ่านไปหลายปีเขาอยากจะรู้ว่านางสบายดีหรือไม่และนางมีแผนที่จะทำสิ่งใดอีกหรือไม่ ตอนนี้เขาแข็งแกร่งขึ้นดังนั้นเขาจึงอยากไปหานางเพื่อดูว่าเขาสามารถช่วยเหลืออะไรนางได้บ้าง รองเท้าเก้าเทวาของเขาก็เป็นสิ่งที่ท่านหญิงโม่ได้มอบให้กับเขา จากหมู่บ้านตระกูลโม่ของท่านหญิงโม่ไปยังตระกูลตินั้นไม่ได้ไกลมากนัก มันไม่ต้องเดินทางอ้อมมากเท่าไหร่ เมื่อเห็นว่าเวลาล่าช้ามากแล้วชิงสุยก็ตัดสินใจใช้ทักษะย่างก้าวเก้าเทวาหลังจากใช้ทักษะย่างก้าวเก้าเทวาสอง ครั้งเขาก็อยู่ไม่ไกลจากจุดหมายแล้ว เขาเรียกวิหกเพลิงออกมาและเดินทางต่อไปยังยอดเขาที่เขาคุ้นเคยที่ปรากฏอยู่ในระยะสายตา
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ